วัดใจคนดู ผลงานแห่งความหวัง ดวงใจเทวพรหมลุ้นเรื่องไหนมีแววเปรี้ยง สิ้นสุดการรอคอยแล้วล่ะค่ะสำหรับละครชุดฟอร์มยักษ์ ภาคต่อของสุภาพบุรุษจุฑาเทพ สู่ความประทับใจครั้งใหม่ กับเรื่องดวงใจเทวพรหมเรื่องราวความรักของเหล่าห้าสิงห์แห่งวังจุฑาเทพรุ่นลูก ผู้ซึ่งโชคชะตาลิขิตเอาไว้ ให้พวกเขาได้พบกับหญิงสาวผู้มีสายเลือดเทวพรหมและสานต่อคำสัญญาที่ไม่สมหวังจากรุ่นก่อน โดยดวงใจเทวพรหมมีด้วยกันห้าเรื่อง ก็ต้องมาลุ้นกันว่าลงจอไปเรื่องไหนจะถูกใจแฟนๆ เริ่มที่ลออจันทร์ที่เปิดตัวเป็นตอนแรก นำแสดงโดยพระเอกหนุ่มหน้าซ้ายกลัฟคณาวุฒิโคจรประกบคู่นางเอกสาวยิ้มแล้วโลกสดใสจีน่ายีนา ต่อด้วยขวัญฤทัยนำแสดงโดยพระเอกดาวรุ่ง ไม้ปณิธาน ประชันนางเอกเจ้าบทบาท ยดานรินยา ถัดมาที่ใจพิสุทธิ์นำแสดงโดยดาวรุ่งน่าจับตา เทศไมรอน ประกบคู่กับนางเอกงานแน่น อุ้มอิสยา เรื่องที่สี่ ดุลอัปสรคว้าพระนางเคมีสาธารณะของทัพพีคประชันบทบาทนางเอกดาวรุ่งมาแรง มิ้นท์รันรวี และปิดท้ายพรชีวัน การพบกันของพระเอกยิ้มละลาย เก้านพเก้า และนางเอกน่ารักชวนมอง พีพีปุณปรีดีห้าเรื่องน่าดูหมด ว่าแต่รอดูเรื่องไหนกันบ้าง คอมเมนต์มาบอกเรากันได้นะคะ บอกเลยว่าห้ามพลาดจริงๆ มีนาคมนี้แล้วนะ